มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนสั่งปิดโรงเรียนดัง นักเรียนติดโควิด คลัสเตอร์งานบวช ลามหนัก เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 64 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่นะคะ ว่าพบผู้ป่วยรายใหม่ 9 ราย เป็นเด็กนักเรียนอายุระหว่าง 6-10 ปี ขณะที่ยอดติดเชื้อสะสม 435 ราย ซึ่งจากการสอบสวนโรคนะคะ เบื้องต้นนักเรียนทั้ง 9 รายนั้น เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยยืนยันที่ติดเชื้อจากคลัสเตอร์งานบวชในตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของจังหวัด ปัจจุบันนะคะมีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์งานบวชมากถึง 18 รายนะคะ ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม เช่น โรงเรียนพระกุมารมหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม ออกประกาศแจ้งหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษ พร้อมให้นักเรียนทุกระดับชั้น เรียนออนไลน์ตั้งแต่ 17-30 มิถุนายน 64 รวมถึงให้นักเรียนชั้นป .5 ทุกห้องป .6/4 แล้วก็ป 6/5 ให้เข้ารับการประเมินแล้วก็ตรวจหาเชื้อ ขณะที่โรงเรียนอนุบาลกิติยา มหาสารคาม ประกาศแจ้งเตือนว่าเนื่องจากมีการประสานจากสาธารณสุขพบนักเรียนชั้นป .4/3 ติดเชื้อโควิดจากโรงเรียนขอปิดเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตั้งแต่ 17-18 มิถุนายน 64 เพื่อทำการประเมินความเสี่ยง สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และขอให้นักเรียนทุกระดับชั้น เรียนออนไลน์ตามตารางเรียนปกติในช่วงวันดังกล่าวนะคะ ล่าสุดทางจังหวัดมหาสารคามออกคำสั่ง ลงวันที่ 17 มิถุนายน ใช้บังคับสถานศึกษาทุกแห่งในเขตเทศบาลเมืองสารคาม จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หรือปิดชั่วคราวเป็นระยะเวลา 14 วัน ตั้งแต่ 18 มิถุนายน ไปจนถึง 1 กรกฎาคม 64 หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ